มลพิษทางน้ำเนื่องจาก
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะที่บริษัท พี เอส พี Specialty จำกัดมหาชน ได้ดำเนินการฝึกซ้อมดับเพลิง อพยพหนีไฟ และขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมัน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน ร่วมด้วยนายภูริพัฒน์ธีระกุลพิสุทธิ์ รองอธิบดีกรมเจ้าท่า ร้อยเอกอภิชิตตันทสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสาคร นาวาเอกณทีศรีบูรณ์รองผู้อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสมุทรสาคร ร้อยตำรวจตรีสันทิติธรรมใจ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าหน้าที่ตำรวจ โรงพยาบาลทุกแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร ภาคเอกชน และคณะผู้บริหารบริษัท พี เอส พี Specialty จำกัดมหาชนเข้าร่วมโดยการฝึกซ้อมนะคะได้แบ่งออกเป็น สอง วันค่ะ คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน เป็นการฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะตามสถานการณ์จำลอง และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เป็นการฝึกปฏิบัติจริง ตามที่ได้จำลองสถานการณ์ เรือบรรทุกผลิตภัณฑ์น้ำมันเตาจำนวน สอง ล้านลิตร เข้าเทียบท่าเรือบริษัท พี เอส พี เพื่อสูบถ่ายน้ำมัน แต่ระบบไฟฟ้าของกว้านขัดข้องนะคะ เกิดประกายไฟทำให้มีการระเบิดเกิดไฟลุกไหม้ภายในห้องเก็บของบริเวณหัวเรือที่มีสีและทินเนอร์รวมอยู่ด้วยเป็นเหตุให้มีลูกเรือและผู้ปฏิบัติงานได้รับบาดเจ็บรวมทั้งสิ้น สิบสอง คน ในจำนวนนี้นะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บรุนแรง สอง คน และไม่มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว รวมถึงมีสถานการณ์แทรกซ้อน พบน้ำมันเตาปริมาณ หกพัน ลิตร ไหลลงแม่น้ำท่าจีน บริษัท พี เอส พี จึงขอยกระดับตามแผนของบริษัท เพื่อขอกำลังสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก เพื่อช่วยเหลือคนเจ็บที่อยู่บนเรือ และจัดการน้ำมันที่รั่วไหลลงสู่แม่น้ำ จนกระทั่งสถานการณ์คลี่คลายในที่สุดซึ่งการฝึกซ้อมแผนนั้นนะคะเพื่อนำมาใช้ปฏิบัติหากเกิดสถานการณ์จริง เพื่อให้การควบคุมสถานการณ์เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ถูกต้อง และจัดเก็บคราบน้ำมันที่ไหลลงสู่แม่น้ำท่าจีนได้อย่างรวดเร็ว ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อลดความเสียหายที่ส่งผลกระทบ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดค่ะ